สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติดคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้นำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับที่เวทีมวยราชดำเนินต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างไคโตะวอวันชัยนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับต้องบอกว่าชื่อเสียงนี่ไม่ธรรมดาครับ ดีกรีนี่เป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครับเขาก็คือ มัจจุราชไร้เสียงชัชชัยดาบรันสารคาม หรือว่าฟ้าประธานดาบรันสารคามเดิมครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ต้องบอกว่าห้ามกระพริบตาครับของคู่นำรายการคู่นี้ครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ มีชนะ คุณน้ำอีสาน โซบุไกครับโอ้โหที่ประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็มาแพ้ฟ้าประธาน จี เอฟ ซี สนุกเกอร์เกาะล้านล่าสุดก็โชว์สวยครับ เอาชนะกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ ที่บ้านเกิดของตัวเองครับประเทศญี่ปุ่นขณะที่ชัดชัยครับหรือว่าฟ้าประธานดาบรันสารคาม ฟอร์มหลังแพ้ยกมรกตวอสังประภัยและมาชนะชาละวันยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับชนะเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย ความได้เปรียบความชกอยู่ที่เสมอน้ำเงินกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ บนเวทียกที่สองครับ สายยาวๆรูปร่างช่วงชก สวยงามทั้งคู่ครับแต่ว่าสถานการณ์ชกนี่ ไคโตะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วซามูไรเดือดครับ ไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มให้เห็นนะครับต่อยหมัดได้นับแปดแล้วก็เอาชนะกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ ที่ประเทศญี่ปุ่นไปแบบสนุกแล้วครับวันนี้มีโอกาสบินมา โชว์ฝีมือที่เมืองไทยเวทีราชดำเนินอีกครั้งครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ ย่านรามคำแหงสามกรนะครับ อู้แข้งขวาโต้ซ้ายคืนครับชัดชัย เนี่ยเปิดเกมโดนตั้งแต่ต้นๆเลยครับเนี่ยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนึ่งสอง อืมซ้ายลูกนี้ครับพักให้น้ำก่อนครับตามกันต่อ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมแดงครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับไคโตวอนใช้ได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้า ดูครับสามยกที่เหลือต่อจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ เนี่ยครับ แข้งซ้ายเกี่ยวได้ยกทิ้งครับแม่ จังหวะนี้ครับ กรรมการชุมพลมาเบรกเกมไว้ทันครับ นี่แข้งซ้ายยาวๆของชัดชัยครับเริ่มดีขึ้นมา แข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีแต่ว่า ซามูไรเดือดครับอย่างไคโตะไม่สนใจครับเตะได้เตะไปแต่ว่าอย่ายุบอย่าย่นเท่านั้นครับ นี่ครับแข้งซ้ายทีมซ้ายเบรกไว้นี่ครับซ้ายยาวๆดึงตัวหลบแล้วก็ขยับวางแข้งขวาหุกขวาเติมเข้าไปและซ้ายเกี่ยวได้ต่อยมาหนึ่งสอง ต้องบังบ้างครับทางด้านไคโตะมันนั้นนี่โดนไปเยอะๆก็เคล็ดยอกยุบย่นได้เหมือนกันครับเนี่ยซ้ายไม่ถึงอุ้ยโดนขวาลงโทษครับ ปัดหน้ายับรบกวนไว้ขยับ อืมซ้ายยาวๆ โอ้ยเกี่ยวได้แล้วก็โต้แข้งขวาครับเสียบซ้าย แข้งขวาเลี่ยมมาให้เห็นเหมือนกันครับทางด้านไคโตะฟันศอกขวาเติมเข้าไปจับใน รวบใต้ปีกกรรมการแยกก่อนครับไม่ชัดเจนลากมากลางเวทีแล้วก็คงเดินต่อเนื่องครับอืมแยบหมัดหน้านำทางเข้าไปขยับขยับโอ้ยหมัดซ้ายของชัดชัยถือว่ายังทำงานได้ดีครับ รูปร่างช่วงชกนี่ปัดหัวตัวเท่าครับดูครับ อยู่ที่เกมการชกแผนของใครครับอุ้ยโดนบวกศอกครับโอ้ โอ้โดนบวกศอกขวาทำท่าเมาครับทางด้านชัดชัยเสียบเข่าซ้าย ต้องรัดกุมมากกว่านี้ครับมัจจุราชไล่เสียงครับยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาอีกที ใครพลาดใครหลวมนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงเปได้ทั้งสิ้นครับ ขึ้นคอได้ครับเสียบเข่าซ้ายมา พยายามจะไล่แขนครับไคโตะชักออกมาตีได้ฟันศอกขวาเข้าไปครับโอ้โหเอาจนได้ครับศอกขวาของเขาครับ แล้วก็ขวางหน้า นี่ครับต่อยหมัดขวาฮุกเข้าไปจับในเสียบเข่าขยมขยมมายัดเข่าซ้าย รวบได้เด้งเข่าซ้ายครับจังหวะนี้ครับโอ้ ไปเกี่ยวเชือกเหนียวเชือกไว้นี้นะครับทางด้านชัดชัย กรรมการชุมพลแยกมาก่อนครับอยู่ใกล้เชือกมันไม่ค่อยชัดเจนดึงออกมาขยับอุ้ย แข้งซ้ายขึ้นบนโดนหมัดขวาครับทำท่าซึมเหมือนครับแข้งซ้ายอีกทีโคตรมันครับคู่นี้ออกอาวุธกันไม่หยุดครับ ผัดกันออกครับนี่เด้งเข่าขวาขยม เสียบเข่าซ้ายเอาแล้วครับ แบบนี้ได้ลุ้นแล้วครับทั้งคู่ หมดยกที่สามแต่พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนยกที่สี่ครับ ปล่อยตัวยกที่สี่ ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ มาดูครับว่ายกนี้เกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับยกสี่ปล่อยตัวแล้วครับ ไคโตะก็ยังคงเหมือนเดิมครับเดินเปิดเกมเข้าหาโยกเข้าไป แข้งซ้ายไม่ถึงครับต่อยหมัดหนึ่งสอง ฟันศอกขวามาครับชัดชัยแข้งซ้ายเติมเข้าไปอีกที นี่ครับซ้ายยาวๆขยับขยับจับในเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปจังหวะนี้ครับก่อนจากได้มาหนึ่งทีครับเข่าซ้ายของชัดชัย อุ้ยฟันศอกซ้ายบวกเข้าไปแต่ว่ายังไม่โดนจุดสลบของไคโตะครับนี่ครับเด้งเข่าซ้ายโอ้โหตัวไคโตะนี่ถ้าไม่มองชื่อไม่ได้ฟังเสียงครับก็ เป็นคนไทยคนหนึ่งครับดูจากเกมการชกครับโอ้จังหวะนี้ครับ แต่ว่าไคโตะนี่มาเรียนรู้วิชามวยไทยตั้งแต่เด็กๆนู่นแหละครับ นี่ครับซ้ายยาวๆขยับ จับในขวางหน้า ตีได้ไหมครับ นี่เด้งเข่าขวาบิดกระตุกเอาแล้วครับโอ้โหจังหวะลูกนี้ครับบิดหักพวงมาลัยล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับไคโตะบรรยากาศเริ่มเจียวกลับมาอีกครั้งครับบิดหักดึงใครดึงใครลง เอาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ล้มลงไปทั้งคู่ครับ การพยายามแยกขึ้นมาบรรยากาศเจียวกลับมาอีกครั้งครับทางด้านชัดชัยเป็นฝ่ายชิงเดินบ้างครับยกนี้ โอ้โหแต่ว่าเข่าซ้ายของไคโตะนี่ เน้นดีเหลือเกินครับ โอ้ยแข้งซ้ายถึงกับสะอึกครับโอ้ยโดนขวาคืน นี่ครับยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับแข้งซ้ายไม่ถึงก็โดนขวาลงโทษอีกแล้วครับทางด้านชัดชัย มีหมัดซ้ายครับหน้าหงายไปเหมือนกันแข้งขวาไม่ถึงต่อยหมัดหนึ่งสอง โอ้โหมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ โอ้ยแข้งซ้าย เตะกระเด้งแล้วครับแต่ละทีของชัดชัย ตีซ้ายเกี่ยวได้โอ้โห โดนหักล้มลงไปตรงนี้หมุนสามร้อยหกสิบองศาครับทางด้านชัดชัยแข้งขวามาเกี่ยวไม่ติดพยายามจะเดินเข้าไปแข้งซ้ายอัดเข้าไป เตะแต่ละทองของทางด้านชัดชัยนี่ไคโตะกระเด้งไปกระเด้งมาครับแต่ว่าจะชนะหรือไม่ครับ ลองดูครับว่าครบยกแล้ว อาวุธของใครจะเข้าตากรรมการกว่าครับ ช่วงท้ายยกของยกที่สี่ โอ้หมดยกครับเดี๋ยวตามมาต่อสามทีสุดท้ายครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบ ยังคงอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ยี่สิบห้าช่วงตัว มาดูครับว่ายกนี้ครับชัดชัยจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับนี่ครับอืมศอกซ้ายอัดเข้าไป ศอกขวาฟันเข้าไปอีกทีครับ อีบซ้ายครับมีอะไรก็ต้องงัดออกมาแล้วครับชัดชัย โอ้ยแข้งซ้ายครับ ต้องชื่นชมครับทางด้านไคโตะโดนไปแต่ละทีนี่กระเด้งหน้ากระเด้งหลังครับแต่ว่า เกินต้านเขาแล้วครับทางด้าน ฟ้าประธาน โคตรแข็งครับญี่ปุ่นคนนี้ถือว่าเป็นนักชกที่อันตรายอีกหนึ่งตัวครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปอนด์ครับ เนี่ยครับชัดชัยไม่สนแล้วครับ พยายามจะเรียกแต้มเรียกคะแนนคืนมาครับต่อยหมัดฟันศอก สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและแฟนๆทางช่อง YouTube ที่ประกบมวย Channel ครับคู่นำรายการกำลังจะจบลงครับ กำลังจะเป็นทางด้านไคโตะวอวันชัยครับที่กำลังจะเอาชนะคะแนนชัดชัยดารันสารคามในอีกเวลาห้าสิบวินาทีกว่าๆของยกสุดท้ายครับรออึดใจเดียวครับ พยายามจะไล่เตะต่อยหมัดฟันศอกครับทางด้านชัดชัยฝากไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน โอ้โห พยายามจะสู้เต็มที่นะครับทางด้านชัดชัย สารภาพครับ หมดยกสุดท้ายครับแต่รอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ นักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับ กำลังจะเอาชนะคะแนนครับไม่น่ามีปัญหาแล้วครับการจุมพลอินทยศรวบรวมใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้เขาครับไคโตะวอวันชัยครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเบียดเอาชนะคะแนนชัดชัยดาบรันสารคามไปแบบสนุกขาดลอยท้ายๆครับ